เก้าอี้มันไม่พอ
ตั้งถวายอยู่ใน
ฮะ
ตั้งถวายอยู่ในซองเปิดเอาดีๆโอเค
จะได้หลาย มาแจกสร้อยก่อนเลยคนที่มาใหม่ ตามประเพณี เดินไป อันนี้เป็นยังเป็นแม่บอก เจ้าเรื่อย
ไม่ต้องถ่าย
พลังไหน วันที่นี่ก็ต้องมองว่า ไป สูงแบบ โอ้ยจะกี่วันเลย อาจารย์ตั้งเลยครับเที่ยวเจ้ากรรม เอาน้ำมันต์ไปให้เราอีก ที่ อาจารย์น้ำมันต์ขลังเอาเสกไปเถอะ
หมดแล้วสิหมดแล้ว
ที่มาว่างวันในหลายเสกแล้วบอก
เมื่อวานมาใหม่เลยชียกไปไว้ข้างใน
มาแกะของดีก่อนเด้อ มื่อเราไปแจกทหารอยู่ที่ ทางนั่งรถไปครับมาตั้ง3 4 ทุ่ม อันนี้เป็น โฆษณาหน่อย
เอารับก็ได้
ที่ปิด ที่เราสวย
อาจารย์รบกวนเป็นส่วนประโยชน์ตัว
อ้าว
ที่เอาไปแจก
ไม่เดี๋ยวโฆษณาก่อนตัว ก่อนจะแจกเนาะ อันนี้เขาเป็นสร้อย ล่าสุดคืออาจารย์บอกว่าเป็นสร้อยดวงตาเห็นธรรม แต่ก่อนหน้านี้เป็นสร้อยปู่พญายม คือผู้ใดใส่เนี่ยมันจะป้องกัน วิญญาณภูตผีคุณไสยสิ่งบดีป้องกันอันตราย แล้วก็เป็นเมตตามหานิยมแล้วก็โภคทรัพย์ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า มีพลังงานพุทธเจ้ามีพลังงานของ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเสนาแล้วก็มี พลังงานของสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็ มีพลังงานของปู่ดำแสนพญานาค เป็นมีเกี่ยวกับทรัพย์ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นหยังคือให้ใส่ ปุ๊บนี่มันจะเกี่ยวกับ การเคลียร์ ที่เป็นวิญญาณที่อยู่กับเฮาเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ ร่างกายเบาจิตใจเบา ถ้าใส่ไปเรื่อยๆก็ ปฏิบัติธรรมก็สิไปได้ไว ต้องให้ผู้เขาเจ้าเฮ็ด ต้องให้อาจารย์อธิบายเป็นไงอาจารย์
มันจะเคลียร์ฐาน
เคลียร์ฐาน
คือเคลียร์เจ้ากรรมวิญญาณ เคลียร์มาร เราจะทำให้เป็นดวงตาเห็นธรรมแล้วก็จะขึ้นถ้าเดินจงกรมต่อสวดมนต์เสร็จเดินจงกรมก็จะ สามารถขึ้นเป็น โสดาบันได้ ก็ลองดู จะเกี่ยวกับวิญญาณ ลองดูใส่แล้วมันจะเบาคนที่หนักบ่าหนักอะไรสวมจะเบาทันทีถ้าไม่เบาก็จะเช็คดูจะได้เคลียร์ให้
ใส่ไปปุ๊บนี่สิเป็นอีกคนหนึ่ง จิตใจสิเปลี่ยนเขาถึงพรหม อย่างไรอีกอาจารย์
ครอบจักรวาลแล้ว
ครอบจักรวาลแล้วมันบอก ใส่ลองดูแล้วไปเดินจงกรมเด้อ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์มีกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมพระศรีก็มี พระศรีแล้วก็มีปู่ดำแสนแล้วก็มีปู่พญายมครอบจักรวาลแล้ว
ปู่พญายมนี่จะเกี่ยวกับ ป้องกันวิญญาณโดยตรงเลย
เป็นสามแดนโลกธาตุ
ทดลองมาแล้วก็เลยว่าได้ผลเฮาก็เลยเอามาให้แจก นั่นแหละโอ้ยมันเป็นหยังเขาแจกผู้ใดมากก็แจกมาทุกมือก็แจกทุกมือ มีสอง ได้เด้อเขาบอกหวงผู้ใดอยากได้ไปฝากพี่น้องบอก
5 6 7
สองอัน ดูแขนก่อนถ้าแขนไม่ได้ อันนี้ใส่ไว้เรา เดี๋ยวสิรู้ว่าเป็นยังไง จะดูแขนเพราะมันมีไซส์ใหญ่
ใส่เลยครับใส่เลยเด้อ
ในมีสอง
ใส่ของมือเลย
ใส่ปึ๊บ
ใส่ของมือแล้วว่าสวดมนต์ระบาดมันเดินไม่ตรงอ่ะ
อยากให้จิตเป็นบุญ อันนี้ไซส์เล็กสุดนะ ผู้ใดลูกมาผู้ใดว่าเป็นยังเนี่ยให้มั่วไปให้ นั่นเด็ด
ได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ
โอเคได้แล้วใส่ได้เลยนะ ถ้าใส่ปุ๊บ ดวงดีทันที
โอเค
คนที่ยังไม่ได้
ดวงดีเจ้ามุเจ้ามาหมู่บ้านมุเจ้าแห้งสิดวงดี
ถ้าเจ้าถือเลขมาได้นี่ ไว้ถามมันเถอะทั้งหมู่บ้านเนี่ย
มันบอกเอา63เด้อรวยหมดว่าอะไรรวย
ดีๆเขาแก้วเนี่ยเขาจะมาถวาย3องค์ที่63แล้วว่า
ผู้ใดก็ได้หลายนี่ผู้ละหมื่นหมื่นกว่าเนี่ย
รวยกันเนาะสาธุเด้
ผู้ใหญ่คุณหมู่บ้านผู้ละบาทเลยถวาย
หวยวะ
เอาฝากคนข้างหลังนั่นไหมล่ะ
ได้นั่นอีก
แม่ฝากคนข้างหลังนั่นเนี่ยน่ะ
เอ้าดีแล้วเรามาเนาะ
เราไม่รู้ว่าจะของบอกเหรอ
เอาลืมแจกลูกหลวงปู่ซะก่อนเอาอันนี้ให้คนละแผ่นเด้อ อันนี้คนละหนึ่งแผ่น คนละหนึ่งแผ่น ด้วย
สวดมนต์ไทยหลาย
เอาแจกคนละแผ่นเด้อคนที่มา คนละหนึ่งแผ่นพอเพราะมันมีไม่เยอะ คนละหนึ่งแผ่น
จนเที่ยงเนาะมาหอดบ้านนะ แต่ว่าได้
ข้างหลังจะเป็นบทสวด อันนี้อันนี้อันนี้
นั่งสาวไม่
มาลูกมา ลองใส่ให้ดูที่ว่าใส่
เหลือหน่อย
มันแน่นไหม
แต่พวกสาวเหลือหน่อย
เปลี่ยนใหม่
น้อย
โอเค
เดินจงกรมแล้วก่อน ค่อยถอดก็ได้
ไม่ได้ก็เดินจงกรมเด้อ
รับพลังงานพลังงาน
เดินจงกรมทีละอย่าง
เลยเอาเลยเอาเลยนั่งเลย
แม่ที่ ไปเดินจงกรมก่อน
ได้มาให้เมื่อ
ชีวิตจะเป็นแบบนี้เอาให้